สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับร้านไอเดียดีอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะมารีวิวตัวใหม่นะคะ เป็นของ ZDN จะว่าใหม่ไหมมันก็ไม่ใหม่นะ เพราะมันก็คือรุ่น ZDN108 ก็ตัวเดิมอะค่ะ แต่มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยมันต่างกับเวอร์ชั่นเก่าตรงที่ว่าเจ้าตัวจอยเนี่ยของเขาเนี่ย มันมีลักษณะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสายติดที่ขั้วจอยเลยนะคะ ซึ่งตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบถอดได้ แต่เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยถอดไม่ได้นะคะ นี่เป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวแจ็คปลายสายเนี่ยเป็นของ อย่างนี้เลย เหมือนกับต่อเชื่อมกับพวกมือถือ Android นะคะจะแล้วก็มีสายต่อเล่นคอมให้อีกหนึ่งสายนะคะ มาในเครื่องมาในกล่องนะคะ มาคู่กัน นะจ๊ะเดี๋ยวก็จะมาเริ่มสาธิตเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจาก วิธีเชื่อมต่อ Android ก่อนละกัน ในวันนี้ของทางร้านมีเจ้าตัว Note 3 นะคะ มาให้ test กัน จ้ะ เดี๋ยวเราก็เริ่มเสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ นะคะ พอเสียบไปแล้วเนี่ยไฟจอย ถ้าเล่นกับ Android เนี่ยมันจะขึ้น2ขีดแบบนี้นะคะ ดูดีๆนะคะ อย่างเงี้ยถือว่าเล่นกับ Android ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าเกมกันเลยค่ะ ว่าแอดมินเป็นคนที่ชอบเล่นเกมพวกรถแข่งนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่ามันบังคับได้จริงไหม มันเล่นได้จริงหรือเปล่า นะคะ สายก็ถือว่าค่อนข้างยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันเลย นี่แอดมินก็ตั้งค่าไว้ในเกมแล้วนะคะ ก็สามารถบังคับซ้ายขวานะคะ ได้หมดนะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าบังคับง่ายแล้วมันก็ง่าย ดีกว่าที่เราจะใช้นิ้วปัดบนหน้าจอมือถือของเราเองเวลาเราเล่นนะก็ถือว่าสนุกแล้วก็รวดเร็วดีนะคะ จะเอ้ยปีนสะพาน นะ ถือว่าง่ายค่ะ ไม่ได้ลำบากอะไรเลย แล้วก็เล่นก็ สนุกดีค่ะ ดีกว่าแบบว่าเราต้องไปนั่งมือนึงจับมือถืออีกมือนึงใช้ปัดนะ มันไม่ได้อารมณ์อ่ะเนาะ เข้าใจอะอารมณ์คนเล่นเกมอ่ะ ชนมั่วไปหมดเลย ก็อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะในระดับหนึ่งเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเทสกับตัว ว่าเล่นกับคอมหรือว่า PC โน้ตบุ๊กได้หรือเปล่านะจ๊ะ โดยเราใช้สายต่อคอมตัวนี้นะคะ พอเราแกะออกมาก็จะมีแจ็คตัวสายต่อนะคะ เป็นข้างในอย่างนี้แล้วก็เสียบ ทำการเสียบเข้าไป นะคะ พอเสียบไปจนสุดนะคะ แล้วก็ไปเสียบกับคอมเลยค่ะ นะคะรอสักพักหนึ่งไฟจอยมันก็ขึ้นใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อกี้เราเล่น Android อยู่มันเลยขึ้นแบบนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนไปเล่นคอมแล้วก็กดตัว N ค้างไว้ แบบหนึ่ง อันนี้แบบนี้ไม่ใช่นะคะ แบบนี้น่าจะเป็นเล่นกับ PS3 หรืออะไรสักอย่าง นี่ติดสองจุดหน้าอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเล่นกับโน้ตบุ๊กหรือว่าเล่นกับคอมพิวเตอร์ได้นะคะ ทีนี้เราจะเข้าไปดูในส่วนของตัวเกมนะคะว่าเจ้าตัวนี้มันเล่นท่าได้ไหมกดเล่นท่าได้ปกติหรือเปล่านะคะ ก็ถือว่าได้ปกตินะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเล่นท่าได้ไหมก็มาดูกันค่ะ นี่นะคะ กระโดดข้ามหัว นะจ๊ะ พลิกแพลงได้นะคะ ก็ถือว่าเล่นท่าได้ปกติเลย เจ้าตัวนี้ถือว่าคุณภาพค่อนข้างดีนะ เวอร์ชั่นใหม่ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ถ้าใครชอบในเวอร์ชันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านไอเดียดีนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ID Line ไว้ที่คลิปด้านล่างนะคะ สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ วันนี้ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับเวอร์ชันใหม่ ZDN108 เวอร์ชันมีสายติดนะคะค่ะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะร้านไอเดียดีจ้า ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ